สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราไม่มีเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนแพลอยฟ้า ในตอนที่หนึ่งกันนะคะ โอเค เราจะรอดกันไหมถ้าอย่างนั้นไปลองเอาชีวิตรอดกันเลยจ้า โอ้แม่เจ้า พี่เคนเราอยู่บนเกาะลอยฟ้า แต่ว่าจะเป็นแพลอยฟ้าดิ
โอ้ยแย่แล้วอ้อมเรากำลังลอยแล้ว
มีลูกโป่งด้วยนะ แต่เขาบอกว่าห้ามทุบลูกโป่งแตกนะ
อ้า อย่าไปโดนนะอ้อมถ้าลูกโป่งแตกนะเราล่วงเลยนะเนี่ย
เอ้ยอย่านิ้วลั่นนะ <laughs> แล้วก็ใน map นี้นะคะ เขาก็จะมีกล่อง starter มาให้เราค่ะ ก็จะมีพวก bone meal นะคะ แล้วก็หนังสือวิกินะคะ หนังสือคู่มือแนะนำเนาะว่าเรานะคะควรจะเล่นไปในแนวทางไหนนะ แล้วก็จะมี sapling ของต้น cotton มาให้ด้วยเนาะและในวิกิเนี่ยมันก็จะบอกแบบว่าเราต้องผ่าน mission อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆ mission แรกกันเลยดีกว่าเนาะ เฮ้ยเขามีดอกไม้มาให้ด้วยอ่ะ ก่อนอื่นต้องมีบล็อกดินก่อนเนาะ เพราะว่าเราต้องใช้บล็อกดินเนี่ยปลูกพวก sapling oak กันก่อนนะ ถ้าไม่มีไม้เนี่ยไปต่อไม่ได้เนาะ
ปลูกเลยปลูกเลย
เฮ้ยมี bone meal อยู่แล้วอ่ะเขายังใจดีให้ bone meal เราไหมเนี่ย
ไหนไม่เห็นโตเลยอ้อม
เอ้ยมันใช้หลายอัน
อ้ามาแล้วเอออ้อมอ้อมหลังผึ้ง
เฮ้ย
เอ้ยแย่แล้วผึ้งออกมาแล้ว
เอ้ย ได้รังผึ้งมาเฉยเลยอ่ะ
เอ้ยทำไงอ่ะเอ้ยผึ้งน้อยมานี่แล้ว
มันมีดอกไม้มาด้วยอ่ะ เฮ้ยพี่เคนถือดอกไม้ไว้ก่อนเลย
อ้าวอาจื๋ยเอ้ย
รอผึ้งรอผึ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาปักไว้กับดินดิ
เฮ้ยไม่ได้พี่เคนต้องถือไม่งั้นผึ้งมันบินหนี
อ้างานเข้าแล้วเอามาเอามา
เดี๋ยวเขาจะทำห้องให้นะแป๊บนึงนะ แต่ว่าตอนนี้ไม้ยังไม่พอเลยทำห้องกันผึ้งไม่ได้เนาะ
อาจื๋ย
เดี๋ยวเรานะคะกะว่าจะใช้พวกบล็อกไม้เนี่ยค่ะ มาทำห้องกั้นผึ้งไว้นะคะ ให้ผึ้งเนี่ยอยู่ในห้องนี้ไปก่อนเนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันยังกว้างไม่พอนะคะ monster ก็ไม่น่าจะเกิดนะ ก่อนอื่นต้องมีไม้ก่อนเนาะ โอเคขอเวลาทุบไม้ก่อนนะ
เดี๋ยวเขาอ้อมเมื่อยแล้ว
ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อนโอเคแป๊บนึงนะ ต้องขยายที่ขยายทางก่อน เออเราต้องการพวก stick นะคะ แล้วก็พวก sapling เนาะ เฮ้ย แต่แอปเปิลมาหน่อยนึงแล้วโหตั้งลูกนึงแน่
โอ้ว้าวสุดยอด
เรายังไม่มีเสบียงเลยเนาะ ยังขาดอาหารอยู่นะ แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ได้ไม้มาแล้วแหละอ๋อแต่ก็นะ เราจะเอารังผึ้งไว้แถวนี้ก่อนเนาะ เราไม่อยากแบบว่าไปตีรังผึ้งนะ <laughs> เดี๋ยวน้องผึ้งจะมาต่อยเราซะก่อน เราไม่อยากให้น้องผึ้งตายเนาะ เราก็จะเก็บน้องผึ้งไว้ก่อนนะ เอาล่ะ เราจะปลูกต้น cotton นี่แหละ อ๋อโหพี่เคน มันเหมือนต้นคริสต์มาสเลยอะ <laughs> ดูดิ เอ้ย แต่ว่าต้น cotton เนี่ยเขาบอกว่ามันมีประโยชน์เนาะ ในคู่มือเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถจะไปทำพวกขนแกะหรือว่าไปทำพวกดินก็ได้นะ โอเค
โอ้ยสารพัดประโยชน์งั้นเลยเหรอ
เราจะค่อยๆปลูกนะ ใช่ มันใช้ได้หลายอย่างแล้วก็ไป craft ของอย่างอื่นด้วยเนาะ แต่กว่าจะ craft ของได้เนี่ยต้องปลูกหลายต้นกันนะ
เอ้ยนั่นมันต้นอะไรกันน่ะ
อ๋อ นี่มันต้น cotton
โอ้โหต้นมันเริ่มเลย
ต้น cotton นี่มันหน้าตางี้จริงเหรอ <laughs> ไม่น่าใช่มั้ง <laughs> มันใหญ่เกินไปปะวะแต่ที่แน่ๆเอาไม้มาใช้ผลประโยชน์ได้นะ ดูดิ เดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาใช้ประโยชน์นี่ล่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นนะต้องทุบออกมาให้หมดนะ พวกใบพวกเนี้ย เราได้ต้นสูงพอดีเลยอ่ะ เอ้ย เราจะได้ดอก cotton แล้วเห็นปะ ถ้าเราเก็บดอก cotton เนี่ยเอาไป craft ของอย่างอื่นก็ได้นะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าดอก cotton เนี่ยมันจะ craft ของแล้วก็ใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะ
อือหือเคาะกันมาเลยอ้อมโอ้ เมื่อไหร่จะหมดต้นนะ
ต่อกันมันเลยเราต้องประหยัดไม้กันไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งใช้ไม้เยอะเนาะเออเราทำ stick กันก่อนดีกว่านะคะแล้วก็ทำขวานไม้นิดหน่อยเนาะเออเราจะประหยัดไม้ไว้ก่อนนะอาจจะทำไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราต้องการไม้เยอะๆที่สุดเลยค่ะเราต้องการขยายอาณาเขตพื้นที่ของเราออกไปเนาะเพราะว่าตอนนี้แพลอยฟ้าเราเนี่ยมันยังแบบว่าเล็กอยู่นะคะ
ตอนนี้ไม่ได้ขาดแค่ไม้นะอ้อมเราขาดอะไรบ้างรู้ป่ะ
ขาดทุกอย่างเลย
ใช่แล้วขาดทุกอย่างเลย
ตอนนี้ขาดไม้มากๆเลยเพราะว่าจะทำที่กั้นห้องผึ้งกันนะขอตอกหน่อยตอกเข้าไปตอกเข้าไปฮึบฮึบฮึบ
มายังเพิ่งจะลุมต่อยพี่เคแล้ว
พยายามตอกอยู่
มองด้วยความแค้นแล้วเนี่ย
<laughs> บอกว่าทำไมไม่ให้เรากินแกสรดอกไม้สักทีเนี่ย
อาจี
เออเดี๋ยวเราไป craft ของกันต่อกันนะเราจะแปรรูปไม้นะคะเอาไม้ cotton เนี่ยมาแปรรูปเป็นไม้ plank นะคะเป็น cotton plank เนาะเอ้ยมันก็จะออกสีขาวๆนิดนึงนะ
ไหนทำห้องยังไงอ่ะ
เฮ้ยมันก็สวยไปอีกแบบนะเอ้ยเดี๋ยวดีรอแป๊บนึงยังไม่มี torch เลยเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีเตาเผานะคะหินเหินนี่ก็ยังไม่มีเลยเนาะ
โอ้โหงานค้างเลยเนาะ
กว่าจะได้หินมาเนี่ยมันต้องยากเลยนะ
น่าดิไม่มีที่สปาหินอัตโนมัติด้วยอ่ะ
เพราะว่าเราเริ่มจากศูนย์เลยนะคะไม่มีของอะไรให้เราเลยอะ
อย่างนี้ไม่ใช่ศูนย์ละอ้อมติดลบดีกว่า
ถ้าตกลงไปนี่ก็ตกเหวเลยนะ
อ้าวเดี๋ยวอ้อมทำอะไรอ่ะ
อ้าวทำห้องกั้นไงไม่ให้ผึ้งหนีไง
อันจื๋อนะพี่เคนละเดียวปล่อยพี่เคนเราไปด้วย
แต่ว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะผึ้งก็จะเข้ารังผึ้งเนาะแต่ว่าตอนเช้าเนี่ยน้องก็จะออกจากรังผึ้งนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในเวลากลางคืนเนี่ยต้องรีบกั้นห้องก่อนเนาะรังผึ้งจะได้ไม่ออกมาได้ในตอนเช้านะคะ
อยากกินน้ำผึ้งก็ดีฮ่าฮ่า
มันจะไม่ได้กินตอนนี้ดิผึ้งมันจะบินหนีไปก่อนนะดิ
อาจื๋อ
ของดีต้องเก็บไว้ก่อนนะไม่อยากให้น้องหนีไปไหนนะโอเคมา craft ของกันต่อดีกว่าเนาะเราสามารถใช้พวกบล็อกไม้ cotton เนี่ยมา craft เป็นพวกรั้วไม้หรือว่าจะ craft เป็น slab ก็ได้นะคะใช้ประโยชน์ได้เหมือนไม้ทั่วไปเลยเนาะแล้วก็มา craft เป็นพวกตะแกรงร่อนได้ด้วยนะคะเอาอะเราจะแบบว่าใช้รั้วปิดแถวนี้ดีกว่านะจะได้ประหยัดพื้นที่ไหมนะคะเอาเอาตรงนี้แหละผึ้งไม่น่าจะออกไปได้เนาะ
โอ้สุดยอดมิดเลยอ่ะ
ยังไม่มี torch นะอยู่มืดๆไปก่อนเนาะโอเคที่สำคัญต้องมีเตียงก่อนนะยังไม่มีเตียงเลยเนาะเอาละตายแล้วพี่เคนเกือบแล้วเกือบแล้วทำประตูนิดหน่อยเดี๋ยวพี่เคนก็จะออกมาได้แล้วแหละ
เย้นึกว่าพี่เคจะถูกขังอยู่ข้างในนี้ซะแล้ว
นี่ไงพี่เคนทำประตูให้เรา
อ่าไปด้วยไปด้วยอุ้ยน้องผึ้งเข้ารังกันหมดแล้วอ่ะอุ้ยแสนรู้จุงเบย
เฮ้ยเป็นธรรมชาติของน้องอยู่แล้ว <laughs> กลางคืนน้องก็ต้องเข้านอนในรังดิ
เก็บดอกไม้ทีน้องผึ้งเข้าบ้านกันหมดเลยอ่ะ
ใช่น้องต้องนอนตอนกลางคืนไงแล้วก็ตื่นตอนเช้าไปหาเกสรไงโอเคพี่เคนเรามาเริ่มงานของเรากันเลยดีกว่าตอนนี้นะคะเราต้องปลูกของกันต่อเนาะปลูกพวก cotton ออกนะคะเพราะว่า cotton เนี่ยมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะเราสามารถเอา cotton เนี่ยไปทำผลิตดินได้ค่ะเพราะว่าเราต้องการดินเยอะๆนะคะมาปลูกพวกต้น cotton หรือว่า sapling oak ต่อเนาะโอ้ดูดิเฮ้ยได้ต้นสูงอีกแล้วอ่ะ
แถมต้นมันเอามาทำไม้ได้ด้วยนะ
เฮ้ยมันมาทำไม้อยู่แล้วทำอย่างอื่นก็ได้นะเพราะว่ามันจะ drop เป็นพวกดอก cotton นี่ไงเอาล่ะแต่เขาไปตอกข้างบนเลยนะโอ้โหเพียบเลยอ่ะ
อุ้ยล่วงมาแล้วอุ้ยน่ากิน
พี่เคนให้เก็บของข้างล่างให้เขานะเขาจะตอกให้มันร่วงลงไปนะ
ฮะเดี๋ยวพี่เคจะกินให้หมดเลย
เฮ้ยมันมีแค่แอปเปิ้ลดอก cotton มันกินได้ที่ไหนเล่า
อาจีโอ้ก็เห็นมันขาวๆน่ากินจะตายอ่ะ
มันกินไม่ได้ เอ้ยมันเอาไป craft ของได้เฉยๆโอเคแป๊บนึงนะเราได้ของพอละเออมันก็จะมีดอก cotton กับบล็อกไม้ cotton ใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะเอาดอก cotton นะคะสี่ชิ้นเนี่ยมา craft ได้ขนแกะหนึ่งบล็อกเนาะโอเคแล้วก็จะทำสักหกบล็อกนะคะเพราะว่าเราต้องการเตียงนะคะ
โอ้สุดยอด
เอ้ย ใช้แทนขนแกะได้เฉยเลยอ่ะเออมันก็ดีนะสมจริงนะ
น่าดิ พี่เคนก็กำลังห่วงอยู่แล้วว่าเราจะเอาแกะมาจากไหนเนี่ย
เพราะว่า cotton นั่นก็คือผ้าชนิดนึงอะเนาะเอามาทำขนแกะได้สบายเลยอะ <laughs> เรามีเตียงนอนแล้วอ่ะพี่เคน sleeping กันก่อนแล้ว
อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไม่ต้องมาตรงนั้นด้วยเออ
และนี่ก็เป็นคืนแรกแห่งการเอาชีวิตรอดบนแพลอยฟ้าของเราเนาะ
อุ้ยเสียวๆจะล่วงไหมเนี่ยว้า
อันนี้เป็นวันแรกกับคืนแรกของเราเลยนะ
นี่ถ้าลงเตียงผิดข้างนี่ถึงตายเลยนะ
เอ้ยไม่ผิดข้างหรอกนะได้ slab มาละเดี๋ยวเราต่อพื้นที่ให้มันยื่นออกไปนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยของเราเนาะเอ้ยดูดิไม้มันเป็นสีขาวมันก็สวยไปอีกแบบนะเนี่ยเห็นปะ
นะสวยจังเลย
เพราะว่ามันสวยกว่าไม้ birch อีกนะไม้แบบมันจะออกสีนวลๆกว่านี้ใช่ไหมแต่อันนี้มันออกแบบว่าขาวเลยอะเอออันนี้มันก็สวยไปอีกแบบนะเอ้ยแต่เขาก็ชอบนะไม้ birch นะเอ้ยพี่เคนเราเอาไม้ birch กับ cotton นะมาเทียบกันดิ
หาได้เลยแม่มานะเฮ้ยตรงนี้เดี๋ยวไปเอาดินมาใส่กัน
โอเคไม่เป็นไรเราแป๊บนึง
กระดึบกระดึบกระดึบอ่านี่ไงโอ้โหดินแสนล้านค่าของเราไม่มีก้อนนี้ถึงตายแล้วเนี่ย
เอาดินมาใส่ตรงบล็อกว่างๆนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเราจะปลูก cotton กันปลูกเลยปลูกเลย
โอเคแล้วปลูกเลยนะ โอ้นี่ถ้าเกิดดินหายตอนนี้นะอ้อมร้องไห้นะจบเกมเลยนะ
กว่ามันจะโตอ่ะสักพักหนึ่งแหละ <laughs> ใส่ bone meal แล้วกันขี้เกียจรอละเอาแล้วนะพี่เคนปึ๊บได้ออกมาแล้ว
โอ้โหมันเริ่มเลย
เราต้องการใบกับไม้มันเยอะๆเฮ้ยตัดเลยตั้งหากเล่า
เลยขุดเลย
<laughs> ข้างบนอ่ะปล่อยให้มันร่วงมาเองก็ได้นะเดี๋ยวมันก็ร่วงมาเองอ่ะ
โอ้แล้วเขาไม่มีต้นไม้แร่บ้างอ่ะนี่
เอ้ยต้นไม้แร่ไม่มีมันง่ายเกินไป
งกจุง
อ่ะนะอย่างน้อยมันต้องมีตะแกรงร่อนแร่นั่นแหละเอาล่ะเราได้บล็อกไม้แผ่น cotton มาแล้วค่ะทำ slab นิดหน่อยเนาะเราจะขยายพื้นที่ไปเพิ่มเติมค่ะและนี่เลยค่ะเรามา craft ของเป็น mulcher นะคะตัวนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับบล็อกหมักดินนะคะคือเราสามารถจะเอาพวก sapling นะคะหรือว่า cotton เนี่ยมาหมักได้นะคะมันก็จะเกิดกลายเป็นดินนะเราก็จะได้บล็อกดินมานะคะ
อ่า วันนี้ที่สุดเราก็จะมีดินใช้แล้ว
คล้ายๆกับถังหมักปุ๋ย bone meal นั่นแหละแต่ว่ามันหมักออกมาเป็นดินนะคะเราก็จะหมักเข้าไปนะใช้ cotton หมักนะคะเป็น sapling ก็ได้นะฮึบเราต้องผลิตแบบว่า cotton เยอะๆนะคะ
โอ้โห
แล้วก็ sapling เยอะๆเนาะ
ทวินมันจังเลยเนี่ยตอนนี้เจ๋งจุง
เราจะได้หมักออกมาเป็นดินเยอะๆนะคะเพราะว่าดินเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะสำหรับทรัพยากรเริ่มต้นของเราเนาะเอาล่ะแป๊บนึงนะเราต้องการไม้เพิ่มเดี๋ยวมันยังสูงไม่พอเอ้ยถ้ารอให้มันแตกเองมันนานไงเรามาทุบเองก็ดีเหมือนกันนะเอาล่ะได้แล้วพี่เคนเฮ้ยน่าจะได้เยอะอยู่นะ
โอ้โหว้าวของพี่เคใส่ไม่ได้กล่องนะ
<laughs> ทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อดินบล็อกเดียวใช่เปล่า
อะจี
<laughs> เอ้ยแต่มันก็คุ้มค่าในการลงทุนนะ
เฮ้ยแต่มันมีความลับสุดยอดของดินจะบอกนะ
เราทำอะไรหรอ
อ่าเราก็เอาไปล่อนได้ของอะดิ
อ๋อนี่ไงนี่ไงเอา cotton ใส่เข้าไปกลายเป็นบล็อกดินออกมาละ
โอ้โหกำลังจะเน่าแล้วอืดแล้วอืดแล้วอ
ทีนี้ต้องแบบว่าแซะมันออกนะ <laughs> รอแป๊บนึงมันจะกลายเป็นสีน้ำตาลโอเคแป๊บนึงนิดนึง
ี หาได้แล้ว
แล้วก็แงะมันออกมาต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้นะ
โอ้โหออกมาเป็นก้อนเลย
แล้วก็จะได้บล็อกดินหนึ่งบล็อก โอ้ย ดูดิ เอาไปปลูกต้นไม้ต่อกันเนาะ เดี๋ยวค่อยไปร่อนทีหลังนะคะ เพราะว่าเราตรงเนี้ย cotton มันยังไม่พอนะคะ เราต้องปลูก cotton sapling เพิ่มอีกนะคะ เราขยายพื้นที่ปลูกต้นไม้กันต่อไปกันนะ
พี่เคนว่าเราทำสักสามต้นกำลังดีนะ
แรกๆก่อนใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาขยายพันธุ์นอกรอบทีหลังนะคะ ให้ไม่มีหลายๆต้นนอกรอบเนาะ
และอนาคตเราค่อยมีเป็นสิบต้นไปเลยได้ไม่ต้องมาคอยทุบ
ใช่ เพราะว่ามันก็โตใช้ได้เหมือนกันนะ ว่าผลผลิตมันก็เยอะเหมือนกันเนาะ ต้นนึงนะคะ
มันก็ได้บล็อกไม้ด้วยอะดิ
โอเค ไม่พอนะ ขอต่อเพิ่มเติมก่อนนะ ต่อมานี้นิดนึง เอาล่ะ ขยายไปอีก เดี๋ยวของร่วงก่อนนะ
ไอ้ cover นะอ้อม
เอ้ย อยู่แล้ว ตอนนี้ขาด torch นะ อยากได้ torch นะแต่ว่ายังไม่มีหินเลยนะคะ
ฮะตอนนี้เราก็มีแปลงสามแปลงแล้วสุดยอด
ใช่ เราปลูกต้นไม้ได้สามต้นแล้ว อ่ะ ปลูก cotton ให้หมดเลยเนาะ เพราะว่า cotton นี่คุ้มสุดแล้วล่ะ โอเค เราไปผลิตดินกันต่อดีกว่านะ น่าจะพอเนาะสำหรับหนึ่งบล็อกใช่เปล่า
ไหนลองดูดี
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเรานึกออกแล้วเรามาทำตะแกรงร่อนกันก่อนเนาะ เราสามารถเอาดอก cotton นะคะ มาทำเป็นตะแกรงร่อนได้ค่ะ เอ้ย คือดีอ่ะ ดูดิ มันสมจริงอ่ะ ที่ดูดิ cotton อ่ะ มันจริงก็คือแบบว่าพวกใยไหมอะเนาะ แล้วก็มาแบบว่า craft เป็นตะแกรงเชือกด้วยนะ เห็นปะ
เออตกลงนี้อ้อมกองด้วยผ้าขาวม้าเหรอ
เอ้ย ไม่ใช่ มันดีกว่านั้นอีก นี่ไง แล้วก็ยังขาดบล็อกไม้กับ stick ใช่ไหม แล้วก็จะ craft บล็อกไม้กับ stick กันนะคะ แล้วก็ใช้รวมกับเจ้าตะแกรง cotton เนี่ยจะได้มาเป็นที่ร่อนแร่นะคะ แต่ว่าต้องใช้เป็นดินหรือว่าทรายร่อนเนาะ เอาล่ะพี่เคนได้ของใหม่มาอีกแล้วตี
ไหนลองดูสิโอ้โห
อุปกรณ์ชิ้นที่สอง
ตะแกรงสองชั้นเลยเหรอข้างบนข้างล่างแน่
ใช่เป็นอุปกรณ์ชิ้นที่สองของเราเนาะ โอเค ต่อไปต่อไป ฟาร์มของกันต่อ
หาเลยหาเลยอุ้ย
เยอะเปล่าเยอะเปล่า
ผลิตไม่ทันเลยอ่ะ
ผลิตไม่ทันนะดิ มันโตช้า <laughs> ต้องรอมันแป๊บนึงนะ ให้เวลามันนิดนึงเดี๋ยวมันก็จะโตเร็วขึ้นนะ
ที่สำคัญนะตอกยากไงเนี่ยต้องขึ้นลงอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ บางทีมันก็แตกเองนะ
แต่เขายังชั่วนะมันโตเร็วดูดิ
ใช่ มันโตเร็วอยู่ เนี่ย ได้มาตั้งหลาย sapling แล้วนะ แล้วก็ได้ดอก cotton มาเยอะแล้ว
ถ้าเป็น oak sapling นะโอ้ยป่านนี้ยังไม่โตหรอก
<laughs> อันน่า นี่นี่นี่มาทำดินกันดีกว่า ได้มาแล้ว นี่รอมันหมักแป๊บนึงให้มันได้ที่กันนะ
อือหือกำลังจะเน่าแล้ว
<laughs> ยังยังกำลังจะกลายเป็นดินน้ำตาลแล้ว โอเค ได้ดินอีกบล็อกแล้วใช่เปล่าเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะกำลังจะสุกแล้วกำลังจะได้ที่แล้ว
ได้แล้ว
อ่ะ ได้พอดีเลยแงกมาก่อนได้แล้ว ได้ดินมาอีกหนึ่งบล็อกก็แล้วเดี๋ยวเรานอนกันแป๊บนึงนะ
อ่า
แล้วนี่ก็เป็นคืนที่สองของเรา
นอนเปลบ
อ่าเป็นวันที่สองของเราชีวิตช่างแสนเศร้าอะไรเช่นนี้มาลองร่อนกันดีกว่า เอาดินไปร่อนเนาะ เฮ้ยพี่เคนมาดูดิ เขากำลังจะร่อนดินแล้ว
ไหนดูดิดูดิจะได้อะไรอ่ะเฮ้ย
โอ้ โอ้โหเศษหิน
เศษหินเหรอโอ้ไม่
โอ้โห my gosh ร่อนออกมาเป็นเศษหินเนาะ
เอาไปปาหัวใครได้เนี่ย
ต้องใช้เศษหินสี่ชิ้นกว่าจะได้หินน่ะหนึ่งบล็อกนะเนี่ย กว่าจะได้
อ้า
cobblestone หนึ่งชิ้นน่ะ
โอ้โหงั้นยาวเลยอ้อมรีบไปหาดินมาล่อนเร็ว
อ๋อ เมื่อไหร่จะได้เตาเผาเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเก็บ cotton เยอะๆพี่เคน cotton มันคุ้มสุดแล้ว โอเคแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเขาช่วย โอ้ยตอนจะรีบตอกไม้ก่อนนะ ของไม่พอ <laughs> อ๋อ มันจะเผายาไส้เลยเนี่ย มันต้องใช้เยอะมากเลย คงต้องไปฟาร์มของนอกรอบกันนะคะ เอาล่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ผลิตไปก่อนเนาะ นี่ได้บล็อกดินมาเพิ่มแล้ว เราทำอุปกรณ์หมักดินนะคะ เพิ่มเป็นอีกชิ้นนึงนะคะ เป็นทั้งหมดสองชิ้นเนาะ มันจะได้เร็วขึ้นนะคะ โอเคแป๊บนึงนะ ได้มาหนึ่งชิ้นแล้ว อุ้ยขอให้ได้ของดีเถอะ
ดูซิจะได้ร่อนอะไร
อยากได้ของดีๆอ่ะ ตอนนี้อยากได้พวกเมล็ดพืชก็อยากได้นะ
หามาได้เมล็ดพืชด้วยเหรอ
มันก็มีเปอร์เซ็นต์ drop อะนะ ลองล่อนดูก่อนเนาะเออเบอร์รี่
ฮะมีเบอร์รี่ด้วย
เฮ้ยเราได้เบอร์รี่มา
โอ้โหอย่าเพิ่งกินนะอ้อมเดี๋ยวไปทำพันธุ์กันนะ
เอาไว้ปลูกกินนะฮึบเอาเบอร์รี่อีกแล้วอ่ะโอ้ยอยากได้เศษหินน่าจะได้มีเตาเผาอ่ะ
อาจี โอ้เกลืออ้อมอย่าเพิ่งเกลือดิ
อ้าวได้เมล็ดบีทรูทมา เรามีเสบียงกินอย่างอื่นแล้ว อุ้ยอันนี้คือผง glowstone ปะอ๋อไม่ใช่สิ มันคือผงทราย
อือหือแต่ละอย่าง
อ๋อฮะผงทรายต้องใช้สี่ชิ้นกว่าจะได้ทรายหนึ่งอันน่ะ
ได้มาแต่เศษๆเนี่ยอะไรบ้างเนี่ย
ทำไมเขาให้มาเป็นเศษๆอ่ะ โอ้พี่เกณฑ์ชีวิตกลายเป็นเศษส่วนไปเลยอ่ะ
แค่นี้ยังลำบากไม่พอใช่ไหม
โอ้ยของไม่พอ ต้องฟาร์มของนอกรอบไปนานๆยาวๆเลย โอ้ยทำไมเขาไม่ให้เอาไม้ไปหมักได้เนาะ ถ้าเอาไม้ไปหมักได้ป่านนี้เต็มไปนานแล้วอ่ะ โอเคไม่เป็นไรปลูกไปก่อนนะ ค่อยขยายพื้นที่ทีหลัง โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ได้บล็อกดินมาเพิ่มอีกแล้วนะ รอแป๊บนึงนะ อ่ะ อีกบล็อกหนึ่งก็ยังดี
อือหือพี่เคนบอกเลยนะอ้อมเราน่ามีอย่างนี้สักสิบต้นนะเนี่ย
อ๋อสิบต้นจะพอเปล่า ผลิตแค่นี้ไปก่อนนะ ได้บล็อกดินมาอีกสองบล็อกแล้วมาวัดดวงดูร่อนแรกก่อนนะฮึบอุ้ย ได้เศษหินมาอีกสองแล้วอืมได้เศษแกรนิตไปด้วยเหรอ อ๋อ แต่ว่ามันยังใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อ่ะ เก็บไว้ก่อนเนาะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ เรามีเศษหินสี่ชิ้นละค่ามาเป็น cobblestone หนึ่งชิ้น
โอ้โห
อ๋อ ทั้งหมดเพื่อบล็อกหินหนึ่งบล็อกนะเนี่ย
สุดยอดน้ำตาจะไหลเฮ้ย
ไปพี่เคนฟาร์มของนอกรอบกันยาวๆเลย ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เอาชีวิตรอดบนแพลอยฟ้าไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ Survivor ลอยฟ้าแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเวลาเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย